มากราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวคิงลองดู NFT นะครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผมก็ จากที่ดูไปหลาย ๆ คลิปนะครับผมเห็นปะทุกคนผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างมั่นใจ ในส่วนของ ไม่ได้ common 15 ตัวครับเป็นไงเอ้าเชียบนะครับผมสรุปคือคลิปนี้ common 15 ตัวแตกเละเทะนะครับผมไอแม่ย้อย โอเคนะทุกคนเราก็เดี๋ยวเราพูดกันสักนิดนึงนะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็น EP ที่ 7 ของเป็นวันที่น่าจะถ้าจะลงน่าจะเป็นวันที่นี่9 10ประมาณวันที่ 11 หรือ 12 เนาะนะครับผมก็ อันนี้คือเราเปิด รหัสต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะผมต้องการที่จะลงทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปของแต่ละวันนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราจะ make เรื่องเวลาไว้ให้ว่าเฮ้ยนี่มัน make วันหรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ตามลำดับของคนที่ลงทุนไปนะครับผมแล้วก็ใครที่ลงทุนเท่าไหร่ตามลำดับที่จะได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เฟกเอานะครับผมอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับผมใครได้ตัวไหนไปใครได้อยู่ตามเรทไหนก็คือตามนั้นเลย นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ <coughs> นี่เป็นรหัส ของวันเดียวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนแรกจะเป็นที่3รหัสนะครับผมนี่คือเป็นรหัสที่ 4 คือต่อกันเลยนะครับผมเพราะว่ามีคนลงเพิ่มอีก1รหัสนะครับ ผมเพิ่งโอนมานะครับ ในวันเดียวกันเลยนะครับผมซึ่ง ผมก็อัดคลิป ประมาณ2ชั่วโมงผ่านมานะครับผมเขาก็ ให้ผม เขาเรียกว่าไงอ่ะเปิดจอให้อีก1จอเลยนะครับ คนเดียว1จอเลยนะครับผมก็ ติดตามกันด้วยนะครับผมอันนี้ครับวัดกันใจนะครับผมเพราะว่าการลงทุน ในส่วนนี้ผมก็ทำเต็มที่ในส่วนที่ผมทำได้นะครับผมก็ขอบคุณที่ไว้ใจกันนะครับผมที่มาเป็นหุ้นส่วนซึ่งกันและกันนะครับผมก็จะดูแลให้ได้ดีที่สุดนะครับผม โอเคนะครับผมพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนเพลงทุกคนเราเปลี่ยนเพลงเราเป็นเพลงเราเปลี่ยนมาเป็นเพลงแบ็คพิงอินเอ โทษนะครับผมนั่นแหละทุกคน เปลี่ยนเพลงไงได้ legend มาไง ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเพลงไปเป็นเพลงอะไรดี นะครับ แต่นี่เรามากำลังเป็นคอนเซปต์ที่ดีไงเราก็เลยเอ้ยเป็นเดิมเพลงเดิมดีกว่า นะครับผมใช่ไหม นะครับผม ใครมาปล่อยแมวไว้แถวนี้มั้ย
ไอ้บ้า
อ้าว
ด่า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 
เอาลุงข้างบ้านก็มาแล้วทุกคนล่าสุด นะครับ โอเคนะทุกคนอาจจะเป็นการ กดวันเดียวกันเยอะไปนิดนึงนะผมก็ อย่าสับสนนะครับผมเพราะว่าที่เอาง่ายๆคือที่ผมลงวันละคลิปอะแต่ว่าเรื่องของคลิปการอัปเดตอะอัปเดตตั้งแต่ 3-4 วันก่อนแล้วนะครับผมอันนี้คือลงช้าเฉยๆนะครับพอเอาง่ายๆคือให้ช่อง YouTube ได้มีการ อัปเดตทุกๆวันนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพอะไร <laughs> ถูกไหม นะครับผม โอเคนะครับอันนี้เราก็ ใกล้แล้วนะครับผมกำลังจะมิ้นอีก15ตัวนะครับผมวันนี้มิ้นกันยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับหมุนอย่างเดียวครับมิ้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขอให้ได้ super rare หน่อยนะครับผมซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ super legend หน่อยนะครับผมสักรหัสหนึ่งก็ยังดีเนาะเราจะได้แบบว่า สร้างสีสันให้กันและกันนะเดี๋ยวทุกคน
But my exes, no diamond rings.
ไปครับ ไป แบล็คพิงมาพลังแห่งแบล็คพิง
어두워질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상은
มันมีไหมอ่ะตุ๊ตุรุตุรุเดี๋ยวผมหาจังหวะเพลงตุรุเพลงที่9นี่แหละ
Listen, I know, but I miss him. Yeah, 모든 남자들
ใช่เลย
지금 당장 나는 널 바라 는 게 아니야.
อันนี้เพลงอะไร
그저 내 곁에 Stay with me.
เซ
It goes a little something like
อ๋อโอ้ไกลไกลไกลไป
곁에만 있어줘 zoom zoom. 속으로 던지고 싶어. Look at me, look at me now.
ใช่ ไหม
이렇게 넌 나를 태우고 있잖아. 끌 수 없어. 우리 사랑은 불장난.
เป็นอะไรนะ
Now burn baby burn.
โอเค มาแล้วทุกคน
만난 물고
เป็นไงไม่มีความเตรียมนะครับผมเอาสดๆด้นสดเลยนะครับ คลิปนี้ปัจจุบันราคาน่าจะอยู่ประมาณ 2.8 ไม่ก็ 3 ทุกคนรอดูได้เลย หรือไม่ก็ 3.5 ไป คลิปนี้นะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นตาที่ผมทำนายหรือเปล่า เพราะที่นี่คือ หมอดู เฮ้ย หมอคิงดู
원할 때 대놓고
นะครับผม
너 뭐래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 fat checks 궁금하면 해봐 fact check 눈 높인 꼭대기 물 만난 물고기 좀 톡해 난 toxic 유혹해 I'm foxy.
ไปเหมือนเดิมครับไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิม
흔한 남들처럼 착한 척이 못하니까 착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지. 그저 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔 해.
โอ้โห เริ่มต้นมา
만만한 걸 원했다면 Oh wait till I do what I hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah.
skill เดียวอีกแล้ว
Hit you with that do-do-do-do.
ตัวที่3ครับ 2 ขีด2 ขีดคือ rare นะทุกคนทุกคนต้องจำนะครับผม2 ขีดไอ้2 skill คือ rare 3 skill คือ super นะครับ epic คือ4นะครับ rare คือ5 super rare คือ6นะครับผมเอ้ย super rare คือ6ไม่ super legend ดิเอออะไรของผมเนี่ย ไป
착한 척은 못하니까 착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한
ใครอยากกินโซจูทุกคน
아직은 잘 모르겠지. 굳이
เรารอจังหวะมาหน่อย
넌 불보듯이 뻔해.
เต้นแต่ common ยังไงวะ
걸 원했다면 Wait till I do what I hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. What you gonna do when I come through with that
ปุ้ง
What you gonna
จบแล้วทุกคนรหัสนี้
through with that
สงสัยผลบุญ น้อยเกิน โอ้โห อย่างน้อยก็ โอเคยังได้ทางเขียวครับ แล2 ตัวนะครับผมรหัสนี้นะครับ แล2 ตัว แล้วก็มีถังเขียว1 อัน ถังเขียว2 อันโอเคถังเขียว2เหมือนแล4 ตัวนะครับรหัสนี้ ก็ถือว่ายังไม่ได้ common 15 ตัวก็ถือว่ายังโอเคนะครับผมอันนี้ก็ จบคลิปนะครับผม ยาวๆกันไปนะครับ เยี่ยมยอดนะครับผมอันนี้ก็ เรียบร้อย นะครับ มาไวจบไว นะครับ ได้เปิดตัวก็มา ทำคลิปให้ดูนะครับผมในการสุ่มตัวใครสายกาชาก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็จากเพจคินลองดูครับไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบาย